สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel เรื่องของนกพงศกรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของงานแล้วก็ดราม่าในเรื่องของ รูปพรรณสันฐานนะครับ เรื่องของรูปหน้าที่บอกตรงนี้เลยครับท่านผู้ชมคือไม่จบสักทีหนึ่งนะฮะแซวรูปหน้าเขา ด้านนกพงศกรเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวนะครับว่าตอนไปทำหน้ามาใหม่ๆยังไม่เข้ารูปโดนสังคมชาวเน็ตเนี่ยบูลลี่เยอะมากๆ แต่ละคอมเมนต์เอาซะเราท้อเลยนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้คือผมได้โคตรมั่นใจในตัวเองมากๆขึ้นไปอีกไปแสดงที่ไหนใครมาเจอตัวจริงก็มีแต่คนมาชมว่าทำไมตัวจริงหล่อจังตอนนี้ไม่กลัวหรอกมีดหมอน่ะกลัวไม่หล่อมากกว่า <laughs> ขอบคุณโรงพยาบาลบาโนบากิจากประเทศเกาหลีที่ทำให้พงศกรเกิดใหม่อีกครั้งนะครับ นกพงศกรก็ เขาได้ระบายเนาะก็จำในสิ่งที่ตอนที่เขาไปทำหน้าที่บาโนบากินะครับจากประเทศเกาหลีเกาใจนะครับ ช่วยทำให้เขาเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นจริงๆการศัลยกรรมเนี่ยเราก็ไม่ได้ส่งเสริมให้คน มีใบหน้าที่เป็น original แล้วไปทำนะครับเพราะว่าบางคน มีเงินเยอะนะฮะมันอยู่ที่การจัดสรรของคนแต่ละคนนะเนาะว่าจะทำอะไรอันไหนสำคัญกว่าเรียงลำดับตามความสำคัญนะครับท่านผู้ชมคืออยากจะบอกว่าอย่างนกพงศกรเนี่ยก็มีรายได้ เขาก็เอารายได้ตรงนั้นเนี่ยแบ่งสรรปันส่วนไปทำในสิ่งที่เขารักและการทำศัลยกรรมเนี่ยมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการที่ทำให้ตัวนกพงศกรเองมีความ มั่นใจนะครับในการแสดง performance ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนไหว movement ท่าทางอะไรของเขาเนี่ยหน้าตาก็เป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่ทำให้เขามีความมั่นใจในการสร้างสรรค์ผลงานแต่ท้ายสุดก็คือขายความสามารถมากกว่าหน้าตานั่นเองนะครับที่เราไปดูนกพงศกรเนี่ยเราก็จะดูเรื่องของอะไรครับก็คือความสามารถใช่ไหมฮะ ความสามารถดีนะครับจริงๆหลายคนใน หมอลำเสียงวิหกเนี่ยก็จะมีอย่างเอกวิรศักดิ์อย่างเงี้ยเห็นไหมเขาก็หน้า original ไม่ทำใครอีกอะหลายคนเลยนะครับ ที่แอดดิวชอบก็มีหลายคนเนาะ เอกวิรศักดิ์เอยนะครับแล้วก็อีกหลายๆคน ที่ ทยอยกันเก็บเงินนะครับแต่ทุกคนก็มีเป้าหมายในชีวิตบางคน อยากทำหน้าแต่ก็เก็บไว้ก่อนอย่างแพรวธิดาเนี่ยแพรวธิดาก็ทำหน้าเขาก็สวยนะครับพอเขาสวยก็มีแฟนคลับเยอะเขาก็มีกำลังใจในการทำงานจริงๆเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจของคนมากกว่าว่าถ้าเขาทำแล้วมีความมั่นใจความสามารถก็อยู่ในตัวของเขานะครับมันจะผุดขึ้นมาเองหรือบางคนไม่ทำอะไรเลยนะก็สามารถใช้ความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกในการแสดงศิลปะวัฒนธรรมทางภาคอีสานให้กับพวกเราชาวสาธารณชนได้ดูกันง่ายๆนะครับดูกันได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่ว่านกพงศกรจะอยู่ที่ไหนก็มีแต่คนให้กำลังใจในช่วงนี้เนาะความหล่อเป็นเหตุใช่ความหล่อเป็นเหตุสังเกตได้ <laughs> นะครับ เนี่ยเขาก็มี บรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเยอะนะนกพงศกรเนี่ยจะให้แม่พูดแม่ชอบหน้าใหม่ค่ะหน้าเก่าดูเหมือนเข้มอายุเยอะแต่หน้าใหม่อายุน้อยลงมากก็เรียกว่าหน้าเข้าที่แล้ว จริงไหมครับหน้าเข้าที่แล้วเลยดูดี เมื่อก่อนยังไม่เข้าที่ไงมันก็จะออกบวมๆหน่อยเนาะ คนทำศัลยกรรมไปฉีดเสริมเติมแต่งบางคนเขียวเลยก็มีนะครับบางคนก็ คิดมากในเรื่องของหน้าตาศิลปินว่าทำไมหน้าตาเปลี่ยนไปไม่เหมือนหน้าเก่าไม่เหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยคิดมากแทนเขาเพราะว่าคุณไม่รู้ไงว่าหลักการรักษาหน้าการกินยานะครับแล้วก็การ ทำให้หน้าเนี่ยเข้า V shape ล่าสุดเนี่ยมันต้องผ่านอะไรมาบ้างมันคือขั้นตอนเทคนิคการ ทำหน้าแล้วก็ขั้นตอนการทานยาด้วยมันต้องมีเทคนิคในการรักษาว่าห้ามกินอาหารประเภทนี้นะห้ามอะไรต่างๆเนาะแอดดิวก็ไม่เคยทำแบบนกเนาะไม่เคยมีความรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรบ้างแต่เข้าใจนะว่าคนทำหน้าเนี่ยเขาต้องมีการ กินอะไรที่หมอห้ามเราก็ต้องทำตามถูกไหมครับเพราะว่าเพื่อนแอดดิวเนี่ยเขาทำอยู่มันก็เคยเล่าให้ฟังประมาณเนี้ยนะ แม่อ้อยออสเตรเลียบิวสตาร์นะครับก็เข้ามาให้กำลังใจว่าหล่อหน้าเด็กโกงอายุมากลูกนะเหมือนอายุ 17-18 ใช่นะหน้านกพงศกรตัวจริงเหมือนคนอายุ 17-18 เลยนะครับ นะหล่อจริงๆหล่อมากๆครับหล่อทั้งกายทั้งใจอันเนี้ยคือ พ่วงมาด้วยก็ดีเหมือนกันเพราะว่านกพงศกรก็เป็นคนใจบุญชอบช่วยเหลือคนนะให้โอกาสคน ลูกจ๋าก็ภูมิใจครับมีพ่อแบบพ่อนกพ่อจ๋าก็ภูมิใจมีลูกแบบน้องอายนะช่วยกันส่งเสริมช่วยกันเสริมสร้างให้องค์กร ประสบความสำเร็จอันนี้คือสำคัญยิ่งกว่าหน้าตาอีกนะครับใดๆคือหล่อทั้งกายและก็หล่อทั้งใจอันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ควรรักษาไว้นะครับคุณค่าที่คุณคู่ควรครับนกพงศกร <laughs> นะหล่อที่สุดครับเต้าคนหล่อหล่อสุดหน้าหล่อใจก็หล่อคนหล่ออยู่ไหนก็หล่อยิ่งทำไปนานๆยิ่งก็ดูหล่อ นะวันนี้มีแต่เรื่องของความหล่อเนาะ <laughs> เอาโอเคก็เป็นสไตล์ของนกพงศกรแล้วกันทำออกมาแล้วก็สอบผ่านทำออกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนใครเห็นด้วยกับสิ่งที่แอดดิวพูดนะครับพิมพ์4มาเลยนะจ๊ะวันนี้ขอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ